การฟิตซ้อมนี่เอาอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาอยู่น้องแชมป์
ยังเอาอยู่ครับเอาครับระฆังดังก่อนครับ พักสักครู่เดียวครับ
วรศักดิ์ ภักดีคำครับกรรมการผู้ชี้ขาดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเจ้ายอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์เจอกับทางด้านของเพชรงามเกียรติกำพลครับ เอาเจอหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายครับเอาหมัดซ้ายเอามึนครับแล้วก็ทิ้งตัวไปเลยครับโอ้โหกรรมการวรศักดิ์ยอดเยี่ยมกว่าครับ รับศีรษะเพชรงามได้ทันด้วยครับโอ้ย โอ้เนี่ยครับทีเด็ดโอ้ไม่ไหวครับเพชรงามเกียรติกำพลครับ กรรมการวรศักดิ์ครับดูปฏิกิริยากรรมการด้วยนะครับพอเห็นนักมวยเซปุ๊บปุ๊บโอ้โหรับศีรษะทันครับ คือไม่ให้เจ็บไปมากกว่านี้ครับ โอ้ช็อตเด็ดๆครับทั้งกรรมการแล้วก็นักมวยครับโอ้ยอดเหล็กเพชรครับ
นอกเหนือจากเวทีมวยภูธรนะครับนักชกดาวโรจน์วัย17 ปีครับ175 เซนติเมตรหรือว่าอาจารย์พุทธเลาะเหล็กหมาแล้วครับ ทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งอ้าวนะครับเจอรุ่นน้องนะครับวันนี้
ครับล็อกเข้ามาซึมเข้ามาเรื่อยๆครับหนึ่งอุบล จับล็อกกวาดเทลงไปแม่ ไปชก2ล้ม2ครับ
เกี่ยวได้ตัดล่างครับเนี่ยครับล้มทั้งยืนครับกรรมการก็ล้มตามไปด้วย130 ปอนด์ครับ จะไปอยู่ที่ไหนครับไปอุบลหรือว่าไปโคราช แต่ว่าถ้าจะไปอุบลต้องผ่านโคราชก่อนคุณจะใช่
แสบๆนัวๆทั้งนั้นครับไปครับ ต้องมีความศรัทธาในตัวเองครับเป็นนักกีฬา ท้อได้ ท้อได้ไหมท้อได้ไหมคุณประสิทธิ์จุดบิดอย่างนี้แม่ บิดเอวแอนครับเดี๋ยวรู้เรื่องคุณประสิทธิ์
เอาละครับช่วงท้ายปลายยกโอ้
โอ้ ธนาชัยตีลังกาไปด้วยอ้าวปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
บิดดอกนี้ได้สวยครับทางด้านของฟ้าเป็นหนึ่งครับ ช่วงท้ายปลายยกพอดิบพอดีเลยครับเอาต่อครับหนึ่งอุบลแข้งซ้ายใส่เข้าไปอ้าว โอ้ยเนี่ยครับหลายเวอร์ชันเลย
โอ้โห เสียหายครับโอ้โหกรรมการก็สุดยอดจริงๆอ้าวเดี๋ยวมาดูไฮไลท์มันๆครับ
แล้วก็นี่เป็นช็อต โอ้โหช็อตประจำวันประจำเดือนเลยครับประจำสัปดาห์เลยครับ ดูนะครับทางด้านของ ฟ้าเป็นหนึ่งครับ บิดเอาหนึ่งอุบลลงไปกองกับพื้นเวทีกรรมการล้มด้วยครับโอ้โหหลายเวอร์ชันเลยครับยกที่ผ่านมานั่นคือช็อตสวยๆครับช็อตเด็ดๆในยกที่ผ่านมาครับโอ้ยกเครดิตให้กับทีมงานประกบคู่เลยครับคุณชาย
ขอบคุณ
เยอะต้องอย่างนี้ครับไม่นั้นยุบครับ เจอเข่ายาวๆหลุดมาโอ้ยกรรมการสุดยอดครับธนาชัยจำนง แม่ผมกลัวกางเกงกรรมการขาดเท่านั้นเองครับ ดูลูกนี้นะครับหลุดครับดูกรรมการครับไม่ครับ โอ้โหธนาชัยนี่ทุ่มสุดตัวจริงๆครับ แม่ดีว่าเป็นกรรมการมวยครับถ้าทำหน้าที่ราชการนี่เอาไป2ขั้นเลยครับ
แล้วก็เจ๋งสมชื่อเลยครับถือว่าเป็นมวยหูยอดนิยมอันดับต้นๆของโลกโอ้ยแม่เจ้า
เขาทำได้เลย
โอ้โห ทำได้จริงๆครับ1 นาที 25 วินาทีครับป๊าบเข้าให้ครับโอ้โหคอแทบหักพระเจ้าประคุณเลย สุดๆจริงๆครับนี่ครับสุดติงกระดิ่งแมวนะครับแฟนมวยครับนี่ครับ ไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่อย่างใดเพราะว่าทำแบบนี้มาหลายครั้งครับ ดูภาพอีกมุมหนึ่งครับ super slow ครับโอ้โห เต็มกระโดงคางครับมันงัดไปนี่ดู เน้นทุกลูกเลยครับต้นของก้องไกลครับเอาเตะขวายอดแสนชัยเจอขวาคืนมาโอ้ยอาถรรพ์หรือเปล่าครับแข้งซ้ายโดนปลายคางเลยครับ
โอ้
โอ้ ยก
อาถรรพ์
เนี่ยครับขวาไปครับเจอขวาคืนครับเกี่ยวได้แล้วปั้งขึ้นโอ้โหหลับทั้งยืนเลยครับ
ครับ
เนี่ยครับหลับทั้งยืนของแท้ดูอีกมุมหนึ่งครับขวาไปขวาโต้เกี่ยวได้ปั้งโอ้โห นี่มันโดนปลายคางเลยนะ
ครับ
บริเวณกรามนะครับแฟนมวยครับดูฮะปั้งโอ้โหหลับฮะ
โอ้โหเต็ม แม่แล้วกรรมการอยู่ตรงนั้นพอดีครับก็ลองศีรษะไว้ทันครับ
ครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับกรรมการชาญชัยศักดิ์สิริครับเนี่ยครับ
จับไม่ทันซะด้วยครับ ไปแล้วครับจับแม็กนัมจับตัดล่างไม่ลง มากรรมการเบรกได้สวยครับไปครับสายหน้าสายหน้าไปสองดอกโอ้โหวันนี้ได้ดังจะโอ้ เรียกเรตติ้งอีกแล้วครับกรรมการกิจจาดวงดาวฟารัม ที่สอง ถึงอาวุธแล้วครับเพราะว่ายกสองนี่ก็เห็นแล้วอาวุธแต่ว่ายกนี้จับและเทดังลงไป อย่าตีต้องตบพลิกเหลี่ยมโอ้ชาร์จจังหวะสองครับ ว่าเบรกได้เบรกครับลูกเติมลูกตามที่มันเกินเลยฮะ สปิริตครับ
มวยคู่นี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยนะครับดูนอกกับในครับเอาโดนบ้างครับแต่ว่าเนี่ยครับต้องไม่มีซ้ำไม่มีเติมครับคือถ้าเกิดมีซ้ำมีเติมไม่มีได้ครับมีแต่เสียครับเสียทุกอย่างนะฮะ
ครับ เสียเลยแล้วครับ
ขวาเตะยัดมาครับแกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแม็กนัมแล้วจังหวะลูกนี้เหวี่ยงครับเหวี่ยงแล้วแหม ไม่ควรละครับ
แม็กนัมครับ โอ้
อ้าว
เนี่ยใช้ความแข็งแรงครับ
ซ้ายของเนี่ยครับเตะสวยครับถีบขวาไว้เจอแข้งขวาโต้ซ้ายคืนคำพันครับเอาแล้วครับเอาคืนเหมือนกันครับไม่แลกซึ่งหน้าแล้วโอ้ยสามถีบแล้วนะครับปักศอกขวาไม่โดนครับโอ้โหล้มกันไปทั้ง3คนครับกรรมการอยู่ข้างล่าง
ครับช้อนได้สวยงามครับกิจจาดวงดาวพารามต้องช้อนช่วยนักมวยครับ ไม่ให้หัวฟาดพื้นครับ
มั่นใจนะครับเสาเอกคุม แสนศักดิ์ก็ต้องเป็นตัวเดินโอ้โหศอกหล่นเลยครับโอ้ยหลับ โอ้ยศอกครับโอ้โห เสยโดมหัดใหญ่เอาดูภาพช้าก่อน ศอกซ้ายโอ้โหหลับกลางอากาศ โอ้โหหลับกลางอากาศเลยครับ
เอาละครับมาแข่งก็เตะสูงครับทางด้านของกุหลาบดำเสียหลักครับ
โอ้ ลื่นครับ
ตอนนี้ต่อย 1 2 1โอ้โห
ซ้ายโอ้ซ้ายเต็มซ้ายเต็มคางเต็มคาง
โอ้ย
งัดศอกลงไป นี่ครับซ้ายขวา
ยุ่งแล้วนะครับเอาเนี่ยครับ มีล่างแล้วขึ้นบนแล้วก็แต่กับปั้นซ้ายครับ
ซ้ายลงไป นับที่สอง ไหวไม่ไหว
โอ้
เอาครับเอาอีกนับหนึ่งอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ครับ เลิกเกม
เรียบร้อยเลยครับทางด้านของเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยครับโอ้โห
จบ
กุหลาบดำครับ
เกมจบแล้วครับ โอ้ท่านดูภาพช้าครับดูภาพช้าในจอครับงัดศอกครับศอกแรก7ครับ8ครับนี่ดูครับนับที่2เต็มเต็มคางติมโอ้โหนี่ครับเข้ากกหู
ทั้งคางทั้งกกหูเลยครับด้วยซ้ายครับ
อ้าวนับที่2ครับดูครับ และนี่ยอดมวยหมัดแห่งประเทศ
มาดูคู่นี้
นมัสการนะครับนมัสการท่านพระมหาสมปองโดนไปที2 กำปั้น3กำปั้น4กำปั้น
โอ้ยโอ้ย เอา
คอตกเลยนะครับแล้วก็
โอ้ยกรรม
ลูกนอกเชือก
กรรมการโดนด้วยโอ้ยกรรมการโดนหมัดด้วยตรงนี้กรรมการก็เมานักมวยก็เมา
4ครับ
เอาละครับลุกเข้ามาเอามาคัดขวา
4 หมัด 5 หมัด
นี่แหละฮะ เมา ที ดูทีเข้ามากรรมการเข้ามาเข้าเข้าเข้า เข้าไปดูกรรมการด้วยครับหมอนักมวยไม่เป็นไรครับดูกรรมการ นักมวยหายแล้วดูกรรมการ
ดูปากกรรมการ
ต้องขอไปท่านผู้ชมครับเลือดครับ
โอ้ดีครับ
เลือดกบปาก
ปากแตก
แกไม่กินต้องเล็กมาหรือเปล่า
การฟิตซ้อมนี่เอาอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาอยู่น้องแชมป์
ยังเอาอยู่ครับเอาครับระฆังดังก่อนครับ พักสักครู่เดียวครับ